สำหรับใครที่มีบัตรคิวขอให้เก็บบัตรคิวไว้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับเป็นแสดงหลักฐานยืนยันเวลาให้มาให้เซ็นนะครับ
นิดนึงเราเคยมีกรณีแบบนี้แล้วนะ มัวแต่เมาส์แต่น้องแล้วทำไมคะลืม ดี วี ดี แล้วไงหายหายทำไงคะซื้อใหม่อย่างเดียวนะไม่มีมาทวงนะจ๊ะบอกเลยเพราะนั้นต้องดูแลของตัวเองด้วยนะ
เชิญเลยครับสำคัญมากเลยนะครับต่อให้มีเสื้อมีโปสเตอร์แต่ถ้าไม่มี ดี วี ดี อดนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับรักษา ดี วี ดี เท่าชีวิตนะครับ อ่ะ โอ้ แฟนคลับสุดยอดมากนะครับโอ้โหสังเกตอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เก็บรักษาบัตรคิว ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับถ้ามีเสื้อมีโปสเตอร์ด้วยไปเตรียมให้พร้อมเลยนะฮะ ย้ำนะครับยังไม่ถ้าไม่มี ดี วี ดี ถ้ามีเสื้อกับโปสเตอร์มาเราไม่ให้เซ็นนะครับ ถ้าไม่มี ดี วี ดี เข้าไปที่ร้านไปซื้อได้เลยนะฮะ
สามเก้าสี่สิบ เลขคิวนะคะสามเก้าสี่สิบ
สามเก้าสี่สิบเตรียมตัวนะครับมาไปต่อคิวด้านนู้นเลยนะฮะท้ายแถวฝั่งด้านซ้ายมือของผมนะฮะหรือขวามือของท่านนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ อาคิวต่อไปเตรียมตัวเลย อ่า อ่านะครับก็สำหรับแฟนคลับที่อ่าอยากจะได้ถ่ายรูปด้วยนะครับต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะครับนับคิวให้ดีนะครับเพราะว่าเราต้องทำเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้แฟนคลับได้มีโอกาสได้เซ็นกัน
ดูคิวของตนเองด้วยนะคะ
อ่า ในทั่วหน้านะครับแล้วก็
สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเตรียมตัวนะคะ
สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เตรียมตัวเลยนะครับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เตรียมตัวเลยนะครับไปต่อคิวด้านซ้ายมือของผมหรือขวามือของท่านนะครับฝั่งร้านชานี้เลยนะฮะ ย้ำนะครับถ้ามีเสื้อมีโปสเตอร์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมี ดี วี ดี คอนเสิร์ต GUN MAN SHOW ด้วยนะฮะ นะครับ ถ้ามี ดี วี ดี อย่างเดียวเราก็ให้เซ็นแล้วนะฮะแต่ถ้ามีเสื้อทั้งโปสเตอร์มี ดี วี ดี อ่ะเชิญเลยครับมาเราก็ให้โอกาสเซ็นนะครับแต่ย้ำนะครับว่า ถ้าไม่มี ดี วี ดี นะครับเราไม่ให้น้องกันเซ็นนะครับ
สามเก้าสี่สิบ
รักกันจริงต้องมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ
คิวที่สามเก้าสี่ ห้าสิบถึงหกสิบเตรียมตัวเลยนะจ๊ะ
อ่า เอฟ ซี กันนะครับฟังในนี้นะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเตรียม ดี วี ดี หน้าปกในหรือนอกก็ได้แล้วแต่เตรียมให้พร้อมเลยนะครับหรือมีเสื้อมีโปสเตอร์มาก็เตรียมเลยนะครับอยากให้กันเขาเซ็นตรงไหนนะครับไปเตรียมพร้อมเมื่อถึงคิวมาปุ๊บเนี่ยที่ถึงคิวตัวเองที่จะให้การเซ็นนะครับจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับต้องมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตกันแมนโชว์นะครับถ้ามีเสื้อด้วยก็เซ็นได้เหมือนกันเลยนะฮะ ถ้ามีแต่แค่เสื้อหรือโปสเตอร์อย่างเดียวเราไม่ให้เซ็นนะครับ
อันนี้นะคะขอความกรุณานิดนึงนะของอย่างอื่นเราจะไม่เซ็นนะคะนอกจาก ดี วี ดี เสื้อโปสเตอร์นะคะเนาะอย่างอื่นเดี๋ยวเราไว้เซ็นกันวันอื่นนะเวลาเจอน้องนะคะขอบคุณนะคะ
ครับอ่านะฮะฝากจากทีมงานของแกรมมี่นะครับน่ารักน่ารักแล้วนะครับเรารู้นะครับ
เรียงคิวกันเองด้วยนะคะ ดูบัตรคิวตัวเองด้วยนะคะ
เราเชื่อมั่นนะครับว่า เอฟ ซี กันน่ารักทุกคนนะครับ โอ้โหคุณพีคโอ้โหดู แหมสุดฤทธิ์จริงๆเลยนะฮะโอ้โห แหมเลยนะฮะ งานนี้รับรองเสื้อตัวนี้คงไม่ได้ซักกันไปอีกหลายปีนะฮะ นะฮะโอ้โหคนนี้อ c เซสซอรี่พร้อมเลยนะฮะโอ้โหทั้งเสื้อเวอร์ชั่น นี่ไงฮะคุณแดนที่ผมบอกนะฮะเนี่ยบางท่านนี่ฮะเขาซื้อเขาซื้อ box set เก็บไว้ต่างหากเลยไม่แกะไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะเสื้อก็ซื้อต่างหากนะฮะ ดี วี ดี ไม่พร้อมเลยนะฮะ อ่านะครับใครที่มี ต่อคิวนะครับอันดับแรกเลยนะครับมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตเก็บบัตรคิวของท่านไว้ด้วยนะครับนะฮะให้พร้อมเลยนะฮะ อ่าเชิญท่านต่อไปเลยครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ห้าสิบสองถึงหกสิบเตรียมตัวด้านขวามือของเวทีนะจ๊ะ
ห้าสิบสองถึงหกสิบเตรียมตัวทางด้านขวามือของเวทีนะครับ ห้าสิบสองถึงหกสิบเตรียมตัวทางด้านขวามือของเวทีเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับ เอฟ ซี กันเตรียมให้พร้อมเลยนะฮะ
เช็คตัวเองด้วยนะคะ บัตรคิวนะคะ
ย้ำนะครับต้องมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับ เราให้เซ็นได้เฉพาะ ดี วี ดี คอนเสิร์ตเสื้อนะครับแล้วก็โปสเตอร์นะครับเท่านั้นนะฮะที่จะให้น้องกันเขาเซ็นนะครับ
คิวที่ห้าสิบสองถึงหกสิบนะคะ เตรียมตัวด้วยนะคะ
นะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ
อย่างนี้เตรียมกล้องให้พร้อมนะใครถ่ายรูปพี่ให้สามวินับหนึ่งสองสามหมดเวลาแล้วเดินออกเนาะเดี๋ยวข้างหลังไม่ได้นะจ๊ะขอบคุณมากแล้วใครให้เซ็นเสื้อทำไงช่วยช่วยพี่ดึงเสื้อด้วยจะได้เร็วนะคะการดึงเสื้อตึงๆทำให้เซ็นลายเซ็นได้สวยเนาะขอบคุณค่ะ
ครับปฏิบัติตามด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องกันที่น่ารักทุกท่านนะครับ เอาละฮะเตรียมตัวเลยนะครับคิวต่อไปเตรียมตัวเลยนะฮะ ย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าจะให้น้องกันเซ็นตรงไหนเตรียมให้พร้อมเลยนะฮะ
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเตรียมตัวนะคะใครลงคิวต่อท้ายแถวเลยนะคะ
ดี วี ดี หน้าไหนที่อยากให้เซ็นเตรียมให้พร้อมเลยนะครับเสื้อดึงกันตึงๆมาเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เช็คบัตรคิวนะคะเตรียมแผ่นนะคะ
เชิญเลยครับ อ่านะครับถ้าจะเอาเสื้อมาให้ให้น้องกันเซ็นนะครับดึงเสื้อตึงๆหน่อยนะฮะจะได้เซ็นกันแบบชัดๆสวยๆด้วยนะครับ เอฟ ซี กันนะครับก็ น่ารักทุกท่านเลยนะครับก็โปรดขอความร่วมมือให้กับทีมงานของแกรมมี่ทุกท่านด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการที่มาเซ็นนะครับคิวต่อไปเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
หกสิบเอ็ดนะคะคิวที่หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบนะคะมาต่อคิวได้เลยนะคะ
เชิญเลยครับ เอฟ ซี กันนะครับคิวหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเตรียมตัวนะครับมาต่อคิวด้านขวามือของเวทีเลยนะครับ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบนะครับเตรียมตัวเลยนะฮะ โอเคครับอ่ามานะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับใครมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตนะครับเตรียมหน้าที่อยากให้เซ็นให้พร้อมเสื้อดึงกันตึงๆเลยเตรียมพร้อม
หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบนะคะเตรียมตัวนะคะเช็คบัตรคิวนะคะเตรียมแผ่นให้เซ็นด้วยนะคะ
มาเลยครับมาเลยครับเชิญเลย
แผ่นว่า